สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะวันนี้นะคะครูนุ้ยจะมาแนะนำการใช้เว็บไซต์ canva นะคะหรือแอป canva ก็ได้นะคะในการออกแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสื่อการสอนนะคะใบงานวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความสามารถนะคะ จากที่เราสมัครในรูปแบบของคุณครูเนี่ยนะคะมันจะเป็นอย่างไรนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะก็คือเข้าไปที่แอปถ้าเป็น iPad หรือว่าแท็บเล็ตนะคะหรือว่าโน้ตบุ๊ก นะคะโน้ตบุ๊กก็จะเป็นเว็บไซต์ canva เนาะแต่ถ้าเป็น ทางแอปก็จะเป็นแอป canva แบบนี้นะคะคุณครูดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะให้มาที่หน้านี้เลยค่ะคลิกเข้ามาในโปรแกรมนะคะในส่วนของหน้าจอโปรแกรมนะคะจะเห็นได้ว่ามีปุ่มในการสร้างงานออกแบบนะคะสร้างงานออกแบบสีม่วงอยู่ด้านขวามือบนเลยนะคะแล้วด้านซ้ายมือนะคะก็จะเป็นแถบนะคะแถบเครื่องมือที่จะทำให้เรารู้ว่างานออกแบบของเรามีอะไรบ้างนะคะสิ่งที่เราแชร์กับเพื่อนๆมีอะไรบ้างงานในห้องเรียนของเรามีอะไรบ้างอะไรแบบนี้นะคะตารางเวลาเนื้อหาอันนี้ก็มีค่อนข้างที่จะ เยอะแล้วก็คือใช้เป็นประโยชน์กับการจัดการเรียนการสอนได้ดีมากๆเลยนะคะ ไม่เสียเวลามาที่สร้างงานออกแบบค่ะคุณครูสามารถเริ่มต้นการทำชิ้นงานหรือการทำสื่อได้จากการคลิกที่คำว่าสร้างงานออกแบบหลังจากนั้นเราจะเจอสิ่งที่เราสามารถทำได้เยอะมากเลยนะคะเมื่อกี้นี้คุณนุ้ยคลิกไปผิดด้านนะคะคลิกไปซะแล้ว นี่คือ จะชี้ให้เห็นก่อนนะคะว่ามันมีอะไรให้เราเลือกมากมายเลยนะคะไม่ว่าอันแรกนะคะคือชื่อสิ่งที่เราสามารถทำได้นะคะมันก็จะเป็นตัวเข้มใช่ไหมคะส่วนสีจางๆนะคะมันก็จะเป็นลักษณะของขนาดนะคะคุณครูสามารถดูได้ว่าขนาด1920คูณ1080พิกเซลเนี่ยเหมาะกับงานเราไหมนะคะสิ่งที่คุณครูจะใช้งานนะคะบ่อยๆก็อาจจะเป็นใบงานเนี่ยใบงานจะเป็นไซส์ A4 เลยนะคะ แล้วก็ ตารางเรียนทำได้หลากหลายมากเลยนะคะคุณครูสามารถเลือกใช้ได้เลยออกแบบโลโก้ก็ได้ด้วยนะคะคือใช้ได้ไม่แน่ใจเลยว่าเวอร์ชันที่มันไม่ใช่ของครูเนี่ยใช้ได้มากน้อยแค่ไหนแต่ที่แน่ๆคือเสียเงินสำหรับเราเรามาทำเพื่อการศึกษานั้นนะคะเราสามารถเลือกทำได้เยอะมากๆเลยจริงๆนะคะต้องขอบคุณเว็บไซต์เขามากๆเลยนะคะ ทีนี้นะคะเราไปลองทำงานนำเสนอเพื่อการศึกษาอันนี้คือ PowerPoint ที่เราจะนำเสนอหรือว่าเราจะมาทำเนื้อหา เมื่อคุณครูเลือกงานนำเสนอเพื่อการศึกษาแล้วนะคะมันจะมีรูปแบบ ของหน้าจอเป็นแบบนี้ซ้ายมือสุดนะคะ จะเป็นแถบเครื่องมือนะแถบเครื่องมือแรกนะคะเป็นแม่แบบ แม่แบบเนี่ยคือสิ่งที่เขาออกแบบมาแล้วเนี่ยเราสามารถใช้ได้หมดเลยจริงๆนะคะ แล้วก็ง่ายๆด้วยการคลิกนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย ก็มาแก้ไข นะคะ ในส่วนประกอบที่เราต้องการได้ทั้งหมดเลยจริงๆ เดี๋ยวคุณนุ้ยจะแนะนำต่อไป แถบเครื่องมือต่อไปนะคะ องค์ประกอบ แถบเครื่องมือองค์ประกอบนี้ก็น่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ ก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย มีรูปการ์ตูนนะคะ ใช้งานล่าสุดอันนี้คุณนุ้ยเคยใช้หัวใจอยู่ใช่ไหมคะ แล้วก็มีรูปร่างต่างๆ เส้นต่างๆนะคะ มีกราฟิกนะ มีภาพถ่าย มีให้เราเลือกใช้อย่างแบบหลากหลายจริงๆนะคะ ต่อไปในส่วนของการอัปโหลด การอัปโหลดอันนี้เนี่ยจะเป็นงานของครูนุ้ยนะคะ ส่วนต่อไปนะคะ ข้อความนะคะ ข้อความนี้นะคะ คุณครูสามารถเพิ่มได้ทุกอันเลยนะคะ ก็คือเขาก็จะมีรูปแบบมาให้เราสามารถเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนขนาดได้ ส่วนของวิดีโอนะคะ ก็คือเราสามารถแทรกวิดีโอเข้าไปได้ด้วยอ่ะ มันมีให้ใช้งานเยอะมากเลยนะคะ เยอะมากจริงๆ ฟรีทั้งหมดด้วยนะคะเนี่ย ถ้าคลิกเข้าไปแล้ว แค่กดเข้าไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ม้วนฟิล์มนะคะ สำหรับม้วนฟิล์มก็คือ รูปภาพนะคะ ที่เราได้สร้างเอาไว้เนี่ยนะคะ มันก็จะสามารถไปดึงรูปภาพที่เราสร้างไว้เนี่ยมาใช้ได้ด้วยนะคะ ต่อไป Google Drive Google Drive ก็คือการเชื่อมต่อกับ Drive นะคะ ที่เรามีการใช้งานอาจจะดึงเอาไฟล์จาก Google Drive นะคะ มาลงใน Canva ของเราได้อย่างง่ายๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ โลโก้นะคะ ก็คือเราอาจจะมีการอัปโหลดโลโก้ของเรานะคะ เพื่อเอาไปใช้งานในการทำสื่อเสร็จแล้วเนี่ย เราก็อัปโหลดมาใส่ในชิ้นงานของเราเพื่อแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของของเราใช่ไหมคะ อันนี้เราก็ทำได้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะ เราจะมาลองดูวิธีการทำ PowerPoint อย่างง่ายนะคะ เราจะเรียกว่า PowerPoint ก็ไม่ได้ อันนี้เราใช้โปรแกรม Canva ถูกไหม เป็นการนำเสนอแบบน่ารักน่ารัก คุณครูสามารถไปที่แถบเครื่องมือแม่แบบนะคะ สำหรับแถบเครื่องมือแม่แบบนั้นนะคะ เราสามารถเลือกได้เลย อย่างเช่น สมมุติว่าครูต้องการที่จะทำห้องเรียนออนไลน์ หรือ งานนำเสนอเกี่ยวกับการสื่อสารก็ได้ ก็เลือกไป 1 อัน จะใช้รูปแบบแพทเทิร์นหมดนี้เลยไหม หรือจะใช้แค่บางส่วนบางหน้า เราเลือกได้หมดเลยนะคะ ถ้าคุณครูต้องการที่จะใช้ทั้งหมด 9 หน้าเลยนะคะ ครูก็คลิกเลือกที่ 9 ใช้ทั้งหมด 9 หน้านี้ นะคะ มันก็จะเข้ามาทั้งหมดเลยเห็นไหมคะ ด้านหน้าจอขวามือของเราก็จะมีในส่วนของหน้าต่างเนี่ยครบเลย 9 เฟรมเลยนะคะ แล้วแต่ละเฟรมเราจะไปแก้ไขอย่างไรในแต่ละหน้าจอเราจะไปแก้ไขยังไงก็ไม่ยากนะคะคุณครูคลิกไปที่หน้านั้นนะ หลังจากนั้นนะคะคุณครูต้องการแก้ไขส่วนไหนล่ะ แก้ไขได้ทั้งหมดจริงๆนะคะอย่างเช่นกดที่คำว่า show and tell เราต้องการที่จะทำให้เป็น หน่วยการเรียนรู้ของเรานะคะ คุณครูก็ไปพิมพ์ได้เลยค่ะ เป็นเรื่องของเราเลยสมมติคุณนุ้ยทำเรื่องการสื่อสารนะ คลิกนะคะ แล้วเราก็พิมพ์ค่ะ มันง่ายมากๆเลยนะคะ ครูผู้สอนนะคะ ครูผู้สอน ชื่ออะไรนะคะ ก็ว่ากันไป ชั้นอะไร ชั้นอนุบาล1สมมุตินะ อนุบาลปีที่2แล้วกันนะคะ อนุบาลปีที่2เนี่ย เสร็จแล้วค่ะ แต่ถามว่าไม่เอา คุณครูนุ้ยขอใส่อย่างอื่นร่วมด้วยได้ไหม หรือดาวมันใหญ่ไปสมมติดาวใหญ่ไป คุณครูสามารถที่จะไปคลิกที่รูปดาวนี้นะคะ แล้วก็ย่อมันได้เลยนะ หรือว่าต้องการจะนำไปวางที่ไหนเราก็ใช้ มือนิ้วเราเนี่ยนะคะ ลากไปเลยค่ะ ลากไปวางได้ทุกที่เลยนะคะ รุ้งอยากได้เอียงๆนะคะ เมื่อคุณครูเอามือจิ้มลงไปที่เจ้า รุ้งเนี่ย มันก็จะมีเครื่องหมายหมุนอยู่ใช่ไหมคะ เราก็สามารถเอียงได้ด้วยนะคะ ทำได้หลากหลายมากๆนะคะ อันนี้เราเสร็จแล้วหน้าหนึ่ง จบไป หน้าที่2หน้าที่2คุณครูก็ไปคลิกที่หน้าที่2ค่ะ หลังจากนั้นคลิกที่ข้อความ พิมพ์ข้อความใหม่ได้เลยค่ะ การสื่อสารคือ จุดๆๆๆอะไรก็แล้วแต่นะคะ เสร็จแล้ว เอ้า คุณนุ้ยมันดูโล่งไป ขอแทรกรูปอื่นได้ไหม ได้เลยค่ะ คุณครูไปคลิกที่องค์ประกอบ หลังจากองค์ประกอบนะคะ ในองค์ประกอบนี้นะคะ มันจะมีให้เลือกเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นพื้นหลัง คลิกพื้นหลังไปเนี่ยมีให้เราเลือกเยอะจริงๆ ภาพถ่ายนะคะ คลิกภาพถ่าย ก็มี กราฟิกนะคะ วิดีโอ เสียง เสียงก็ใส่ได้นะคะ คือเยอะมากนะคะ เสียงมีความสุข ลองคลิกดูสิคะ น่ารักมากนะคะ ถ้าจะเอาอันนี้เราก็ใส่เข้าไป เพราะฉะนั้นเฟรมนี้นะคะ คลิกแล้วมันจะเข้าไปอยู่เลย เฟรมนี้ก็จะมีดนตรีน่ารักน่ารัก แต่ว่าคุณนุ้ยไม่เอาก็ลบทิ้งค่ะ กดที่ตรงถังขยะด้านบนนี้ลบทิ้ง ทุกอย่างเราสามารถลบได้หมดเลยนะคะ โดยการคลิกที่รูป คลิกที่ถังขยะค่ะ นะคะ แล้วมันจะมีการลบอีกแบบหนึ่งนะคะ ขออนุญาตย้อนไปหน้าแรก อย่างหน้าแรกนี้นะคะ มันจะมีชุดของ มีไหมไม่มีเหรอ อ่ะนะคะ ลองกดถังขยะมันก็จะลบเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวจะลอง อันที่มันเป็นชุดดูนะคะอ่ะอย่างเช่นข้อความอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเราไปเลือกเพิ่มข้อความในแบบที่มันเป็น อ่ะ การผสมผสานฟอนต์อ่ะอย่างเช่นเอาแบบเย็นฉ่ำหอมละมุนแอนรสเลิศใส่เข้าไป ตอนนี้มาแล้วนะคะ เย็นฉ่ำหอมละมุนแอนรสเลิศเนี่ย เวลาคุณครูต้องการจะเปลี่ยนน่ะคุณครูเอานิ้วไปคลิกที่ตรงเย็นฉ่ำหอมละมุนเนี่ย มันจะมีส่วนประกอบอยู่มากกว่า 1 กรอบนะคะ มีอยู่ 3 กรอบเลย เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการผสมผสานถูกไหม เวลาเราลบนะคะถ้าคุณครูบอกไม่เอาลบ เอาแต่เย็นฉ่ำได้ไหม ไม่เอาหอมละมุนอย่างเงี้ยนะคะ คุณครูคลิกปุ๊บ แล้วไปกดที่ถังขยะ มันจะขึ้นให้เราบอกว่าลบองค์ประกอบก็คือส่วนย่อย หรือนะคะลบกลุ่มก็คือลบทั้งหมดเลยอ่ะยังถ้าลบองค์ประกอบหอมละมุนแอนรสเลิศจะยังอยู่ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ แต่ถ้าลบหมดเลยกดที่ถังขยะ แล้วมันก็จะลบไปหมดเลยนะคะ โอเคนะคะ อันนี้การลบนะคะอ่ะหลังจากนั้นนะคะ ใส่องค์ประกอบก่อน เรามาใส่องค์ประกอบที่เป็นทั้งหมดเลย เอาอันนี้ดีกว่า เอารูป happy ดีกว่าอ่ะแค่คลิกนะคะ คลิกเข้าไปเนี่ย มันก็จะเข้าไปเรียบร้อยเลยค่ะคุณครู จบนะคะ ทีนี้ มีการแทรกอีกแบบหนึ่งที่เราเรียกกันว่าแทรกรูป เรามักจะนำรูปสิ่งที่เราเตรียมไว้เนี่ยมาใส่ถูกไหมคะอ่ะ เราลองใส่โลโก้ canva ตัวนี้ แต่ครูคะ มันมีพื้นหลังสีดำ เอ้ยสีขาวขอโทษค่ะ มันไม่สวย เราก็สามารถจะแก้ไขในส่วนของพื้นหลังได้ด้วยนะคะ โดยการคลิกที่ภาพที่เราต้องการนะคะ แล้วเราจะเห็นได้ว่าแถบเครื่องมือด้านบนสีขาวนี้นะคะ ด้านขวามือเนี่ย มันจะมีคำว่า Effect Filter ปรับครอบตัดพลิกเคลื่อนไหวนะคะ ไปที่คำว่า Effect นะคะ แล้วมันจะมีคำว่าเครื่องมือลบพื้นหลังคุณครูคลิกแล้วรอสักครู่ รอให้เครื่องเขาได้ประมวลผลสักครู่หนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะเอาพื้นหลังออกให้เรา อาจจะไม่สมบูรณ์มากบ้างนะคะ แต่ก็ช่วยเราได้เยอะเลยนะคะ นี่นะคะ โอเคนะคะ นี่คือวิธีการใช้งาน